เที่ยงนี้แนนมาแจกสูตรทำบาร์บีคิวซอสหมูนุ่มคีโต และปรุงให้คลีนที่สุดเท่าที่จะคลีนได้ แต่อร่อยฉ่ำซอสมากค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีพริกเขียวแดงค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพริกหยวกปะที่มันเม็ดใหญ่ๆอะแล้วก็จะมีหอมใหญ่สับปะรดแล้วก็มะเขือเทศราชินีลูกเล็กๆ อันนี้กินได้อร่อยมาก เนื้อสัตว์แนนจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสันคอนะคะ มันจะมีมันแทรกหมูจะนุ่มๆอร่อยดี ขั้นตอนหมักแนนจะใช้เป็นซอส Barbecue KETO ผงไนท์พริกป่นบดละเอียดแล้วก็น้ำมันหอยลดโซเดียมนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีก็เอามาเสียบไม้ได้เลยแนนเคยทำกินเองครั้งหนึ่งนะคะแล้วมันอร่อยมากเลยอยากมาแชร์ ตัวชูรสชาติให้อร่อยมากก็คือซอส Barbecue KETO เลยค่ะ ยิ่งหมักไว้นานยิ่งฉ่ำยิ่งอร่อยค่ะ และตัวนี้เขาไม่มีน้ำตาลไม่มีผงชูรสด้วยนะคะ แนนซื้อไว้ติดบ้านไว้กินกับพวกเนื้อย่าง หรือเอาไว้หมักไว้ผัดก็ได้หมดเลยอ่ะและบาร์บีคิวของเราก็เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดยังไม่สุกยังหน้าตาน่ากินขนาดนี้เลยอะทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดคือเอาลงเตาย่างได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ คอยหมุนไม้ด้วยนะระวังไหม้ระหว่างย่างก็อย่าลืมทาซอสบาร์บีคิวลงไปเพิ่มความฉ่ำเพิ่มความจุยซี่ด้วยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะบาร์บีคิวหมูนุ่มสูตรซอสคีโตทำง่ายและอยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ